คุณผู้ชมคะหลังจากที่กระทรวงพลังงานได้ประกาศขึ้นราคาก๊าซหุงต้มนะคะในเรื่องนี้ทางพาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์ได้ร่วมมือกับการค้าภายในจังหวัดออกตรวจโรงบรรจุแล้วก็ร้านที่จำหน่ายก๊าซหุงต้มนะคะเพื่อป้องกันการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคซึ่งจากการร้องเรียนของประชาชนและก็เข้าไปตรวจสอบตอนนี้ยังไม่พบผู้ประกอบการรายใดที่ฝ่าฝืนกระทำความผิดค่ะ นายสุทธิศักดิ์พรหมบุตรพาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานการค้าภายในจังหวัดบุรีรัมย์และพันตรีบุรีประดุจชนตัวแทนจากจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์นำเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบโรงงานบรรจุก๊าซ LPG ภาคครัวเรือนแล้วก็ร้านค้าปลีกจำหน่ายก๊าซหุงต้มในเขตพื้นที่อำเภอเมืองเพื่อป้องกันผู้ประกอบการฉวยโอกาสนี้นะคะเอาเปรียบผู้บริโภคภายหลังจากการที่กระทรวงพลังงานได้ออกประกาศปรับขึ้นราคาก๊าซหุงต้มภาคครัวเรือนประกอบกับมีประชาชนร้องเรียนว่ามีการจำหน่ายก๊าซหุงต้มในราคาที่สูงกว่าที่กระทรวงพลังงานกำหนดไว้แต่จากการตรวจสอบในครั้งนี้ค่ะยังไม่พบผู้ประกอบการรายใดฝ่าฝืนหรือกระทำผิดจากการจำหน่ายเกินราคาที่กำหนดไว้มีเพียงบางแห่งที่ไม่ปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายจึงได้มีการตักเตือนพร้อมกับเตือนว่าหากพบผู้ประกอบการรายใดฝ่าฝืนการกระทำผิดแบบนี้มีโทษจำคุกไม่เกิน7ปีปรับไม่เกิน 140,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ ต่อกัน